ผู้ที่ครอบครองพลังของทุกชาติตอนที่หนึ่ง
ลี จาอิน ผู้คนเรียกผมแบบนั้น เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมีชื่อ ชีวิตของมนุษย์นั้นซับซ้อน พวกเราทุกคนมีชีวิตอยู่ ทว่าพวกเขาได้สร้างความแตกต่างขึ้นระหว่างประเทศและเชื้อชาติ พวกเขาตั้งชื่อให้กับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก
เออ จากผลการทดสอบ อาจินไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คุณผู้หญิง
งั้นทำไมลูกของฉันถึงพูดไม่ได้ล่ะคะคุณหมอ
อืม เขาอายุหกขวบแล้วสินะครับ มันช้ามากจริง ๆสำหรับเขา
นั่นไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะ เขาแทบจะไม่ตอบสนองอะไรเลย แม้ว่าฉันจะพยายามคุยกับเขาแค่ไหนก็ตาม เขาไม่เคยร้องไห้ตั้งแต่เกิดเลยด้วยซ้ำ
ก็ด้วยทางร่างกายเขาไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ สงสัยว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจหรือเปล่า
สภาพจิตใจอะไรเหรอคะ
อ๋อ ผมหมายถึง ทำไมไม่ลองพาเขาไปพบจิตแพทย์ดูหน่อยล่ะครับ
จิตแพทย์ โรงพยาบาลจิตเวชงั้นเหรอ นี่คุณพูดอะไรคะ หมอ นี่คุณจะบอกว่า ลูกฉันเป็นบ้างั้นเหรอ
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คุณผู้หญิง ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นใจเย็นๆก่อนครับ
ใจเย็น จะให้ฉันใจเย็นได้ยังไงกัน
แม่ของผม เธอชื่อว่าโอ ยองชิว เธอเป็นคนที่โง่เขลา เธอสูญเสียครอบครัวไปในสงคราม และก็สูญเสียสามีไปหลังจากนั้นได้ไม่นาน สำหรับเธอ โลกนี้ช่างโหดร้าย และโหดร้ายเกินไป ถึงอย่างนั้น เธอก็มีเลือดก้อนหนึ่งที่ต้องดูแล สุดท้ายแล้ว เธอก็แบกผมไว้บนหลัง รับขายผักที่ตลาด ครั้งหนึ่ง ยองชิวเคยได้ยินว่า เด็กทารกจะเติบโตได้อย่างถูกต้องหากพวกเขาได้ฟังคนรอบข้างพูดจาอย่างสุภาพ แม้จะไม่มีการตอบสนอง แต่ยองชิวก็ยังคงคุยกับจาอินต่อไป
แม่รักลูกนะ
ผมไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูด แต่ว่ามันรู้สึกอบอุ่น จาอินไม่ได้เกลียดมัน และในชีวิตนี้ มีความแตกต่างอย่างหนึ่งที่ชัดเจน
อะ
เออเออทำไมฉันต้องมาวิ่งกลางดึกแบบนี้ด้วยนะ
อ่าได้โปรดไว้ชีวิตผมเถอะ พูดอะไรของแก จะปล่อยให้คนที่เป็นคอมมิวนิสต์อย่างแก มีชีวิตต่อไปได้ยังไงกัน อ่า ผมไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะ ไม่ใช่จริง ๆ นะครับ ได้ได้ เราไว้ค่อยคุยกันทีหลัง ลุกขึ้นก่อน อ่า ถ้าแกยังไม่ลุกขึ้นมา ฉันจะลากแกกลับไปหืม
เด็กเหรอ
อ่ะ
มนุษย์
นี่ไอ้หนูตรงนั้นอันตรายนะ
ผมว่า
ลงมาเถอะ
เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้ทดสอบนะ
เออ
กบ
อะไรกัน เขาโดดมาจากที่สูงแบบนั้น แถม
ชีต้า อาร์เจนติโนซอรัส ใช่ ผมแน่ใจ ความสามารถนี้ผมไม่เคยมีมาก่อน สิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่งผมเคยเป็น ผมเกิดมาพร้อมกับความสามารถของพวกมันทั้งหมด ผมรู้ มันชัดเจนสำหรับผมแล้วว่า สิ้นสุดการเดินทางอันยาวนานของผมแล้ว ชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายของผม
แก แก แกเป็นตัวอะไรกันแน่วะ
ในที่สุด ผมก็สามารถตายได้สักที
ก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่หนึ่งนะครับ ไว้ว่างๆมาทำต่อให้เด้อ。